สวัสดีครับทุกคนพบกับผมช่อง Gx Too นะครับ วันนี้ผมพาทุกคนเข้าป่ากันอีกแล้วนะครับผม เดี๋ยวจะให้ดูที่พักของผมนะครับ ผม กางไฟชีตไว้แบบนี้ครับแล้วก็ ผูกเปนอนตรงนี้ครับผม ส่วนกองไฟก็อยู่ด้านนี้นะครับ นี่ ก็ให้ความอบอุ่นครับผม กองไฟอยู่ใกล้ๆเราเนี่ยเราก็อบอุ่นนะครับไม่หนาวเกินไปพี่ แล้วก็ผมก็หาฟืนมา น่าจะอยู่ได้เกือบทั้งคืนนะพี่ นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรถ้าฟืนหมดเราก็ หาฟืนเพิ่มนะครับผม เดี๋ยวให้มาดูห้างของผมครับห้างที่ผมได้สร้างไว้ คือห้างเนี้ยผมไม่กล้าสร้างต่อครับเพราะว่ามันอันตรายมากๆเลย เท่าที่ผมขึ้นไป สร้างเนี่ยผมก็รู้สึกถึงความอันตรายละ นี่เลยนะครับ นักท่องเที่ยวผ่านไปผ่านมาก็คงจะต้องพูดเฮ้ยใครมาสร้างห้างตรงนี้ไว้ ทุกคนดูวิว ทางนี้ก็เป็นทางที่ผมเดินลงมานะครับ นะผมเดินขึ้นเขามาพี่ขึ้นมาเขานับลูกไม่ถ้วนนะครับ ถึงจะขึ้นมาถึงหน้าที่ตรงนี้นะครับ นี่ วิวสวยมาก แล้วก็ตอนนี้ผมได้ย่างไก่2ไม้นะครับแล้วก็ย่างปลาเค็ม นี่ ก็แค่นี้ก็กินคนเดียวก็น่าจะพอแล้วนะครับวันนี้ผมก็มาเพียงคนเดียวนะ สวยมากวิว ทุกคนครับ ดูนี่สิ ดอกขาวๆอ่ะ ไม่รู้ว่าเป็นดอกอะไรนะครับแต่ว่า สวยมากเลย เต็มต้นไปหมดเลยอ่ะ แล้วก็ไอ้พุ่มไม้ตรงนี้มันคือกาฝากนะครับทุกคนนะมันคือไม้ที่ อาจจะเป็นนกนะครับมันกินแล้วมันขี้ออกมา ใส่ตรงนั้นพี่ หรือว่ามันเอามาคายตรงนั้นก็ตามนะครับมันก็เลยงอกขึ้นไป ตรงต้นไม้ต้นใหญ่นะครับเขาก็เรียกมันว่ากาฝาก แต่ผมขอบอกอย่างหนึ่งนะครับทุกคน การที่เราก่อไฟบนพื้นหินบนแผ่นหินแบบนี้เนี่ย มันมีความเสี่ยง นะครับ เสี่ยงกับการที่หินเนี่ยมันโดนความร้อนแล้วก็หินจะระเบิดใส่หน้าใส่เนื้อตัวเราได้นะครับทุกคน นะมันก็เป็นความเสี่ยงใครก่อไฟ บนแผ่นหินหรือว่าบนหินแบบนี้ก็ต้องระวังให้ดีนะครับ นอนพักก่อนครับทุกคน เดี๋ยวรอให้สุกแล้วก็เดี๋ยวเราไปกินกันทีเดียวเลยนะครับ ตอนนี้ไก่แล้วก็ปลาสุกแล้วนะครับทุกคน หอมน่าทานมากเลยนะครับ วันนี้เราก็กินกันท่ามกลางวิวสวยๆแบบนี้เลยครับผม วิวสวยมาก แล้วก็อากาศณที่แห่งนี้ก็ เย็นนะครับผม ก็ไม่ได้หนาวเกินไปนะ แต่ว่าลมเนี่ยคือพัดมาตลอดเวลาเลยนะครับ ก็คืออากาศถ่ายเทดีอะครับพี่ แต่ว่าคิดว่าช่วงกลางคืนน่ะน่าจะหนาว แล้วก็ลมเนี่ยน่าจะแรงนะครับ มาก่อนที่จะมืดเดี๋ยวเรากินไก่กันดีกว่าครับทุกคน หอมน่าทานมากเลย กินไก่กันครับทุกคนครับ กินไก่ไปด้วย ดูวิวไปด้วยนะครับผม วิวดีมาก ไก่นุ่มมากเลย สุดยอดมาก บรรยากาศตอนนี้เป็นเวลา6 โมงกว่าแล้วนะครับ6 โมงเย็นนะครับทุกคน โหอากาศเริ่มเย็นละ วิวต่างๆก็เริ่มที่จะมืดลงแล้วนะครับผม นู่นหมู่บ้านคนก็อยู่ตรงนู่นครับทุกคน แสงไฟขาวๆนั้นนะ วันนี้ผมนอนคนเดียวนะครับนี่แคมป์ของผม ก่อไฟไว้กองหนึ่ง แต่ควันไฟนะชอบเข้าตาผมพี่ เวลานอนนี่เราก็ควรจะเก็บมีดไว้ข้างกายนะครับถ้ามาคนเดียวนะถ้ามากับเพื่อนๆหลายคนก็ไม่ต้องกังวลอะไรแต่ถ้ามาคนเดียวนี่ควรเก็บมีดไว้ข้างๆกายนะครับไม่ให้ห่างเลย ไก่แล้วก็ปลางผมก็ยังอยู่นะครับเก็บไว้กินพรุ่งนี้เช้านะ กินไป3น่องอิ่มแล้วครับทุกคน ควันมันเยอะพี่อยู่ตรงนั้นอะ ถ้าข้างในป่าก็มืดแล้วนะครับมองแทบจะไม่เห็นละแต่ในกล้องก็ยังเห็นอยู่หน่อยๆหนึ่ง ในสายตาผมก็มองไม่ค่อยเห็นละมืดมาก ตรงนี้ก็ถือว่าอยู่บน เขาสูงในป่าลึกเหมือนกันนะครับ ผม <laughs> ลืมเอาไฟฉายมาครับทุกคน นะผมมาเตรียมไว้ชาร์จแบตไว้เรียบร้อยแล้วพี่อยู่ในบ้านอ่ะ ไฟฉาย2ลูก ไฟฉาย1ลูกแล้วก็โคมไฟอีก1ลูก แต่ว่าทีนี้ถึงเวลามาจริงๆนะผมลืมหยิบมานะครับผม เสียดายมากครับทุกคน หมดค่ำคืนนี้ก็คงจะต้องใช้แฟลชโทรศัพท์ ส่องเอานะครับ เสียดายมากเลยลืมเอาไฟฉายมา อากาศเริ่มเย็นแล้วครับ ก็มันมีข้อดีข้อเสีย ต่างกันนะครับทุกคนนะระหว่างมาคนเดียวกับมากับเพื่อนๆหลายคน มาคนเดียวก็ให้ฟีลแบบสงบนะครับแต่ว่าถ้ามากับเพื่อนหลายๆคนก็สนุกสนานไม่เหงานะครับผม ก็ดีกันคนละแบบนะครับ สวัสดีตอนเช้านะครับทุกคน ตอนนี้เป็นเวลา6 โมงเช้าได้แล้วนะครับ อากาศเย็นมากๆเลยครับทุกคน ผมก่อไฟไว้ตรงนี้กองหนึ่งนะครับ แล้วก็ผมเอาผ้าห่มผมมาปู ผมจะนั่งสมาธิตรงนี้ดูนะครับผม ต้มน้ำกินกาแฟกันครับทุกคน บรรยากาศเย็นๆอย่างนี้ นั่งกินกาแฟชมวิวไปด้วยนะครับ ตอนนี้ก็7 โมงแล้วนะครับผม ผมก็ต้มน้ำในกระบอกไม้ไผ่ครับ เพราะว่าถ้าต้มน้ำในหม้อแกงอะไรเงี้ย บางทีหม้อเราไปต้มแกงมาอะไรเงี้ย หม้อมันก็เผ็ดนะครับผม แถมที่นี่เนี่ยน้ำมีน้อยด้วยนะครับ น้ำมีนะครับทุกคนแต่ว่าต้องลงไปด้านล่างนู่น นะทุกคนได้ยินเสียงน้ำปะ ก็ไกลอยู่นะกว่าจะลงไปถึงอะ แต่ว่าถ้าเราต้มน้ำในกระบอกไม้ไผ่เนี่ย มันจะได้ความหอมของกระบอกไม้ไผ่ด้วย น้ำของเราอะนะ วิวสวยมากเลยครับทุกคน นะพระอาทิตย์ใกล้ขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูพระอาทิตย์ขึ้นไปพร้อมกันนะ เช้านี้ก่อนออกจากป่าก็จิบกาแฟดูวิวกันก่อนครับทุกคน ตอนนี้ก็8โมงเช้าแล้วนะครับทุกคน ผมเก็บข้าวของหมดแล้วนะครับ ขยงขยะก็เผาทิ้งนะครับทุกคน พระอาทิตย์ขึ้นแล้วครับตอนนี้ นู่นนะครับ บรรยากาศดีมากๆเลยครับทุกคน ตื่นมาเช้าๆ ตี 5:30 6โมงอย่างเงี้ย ตื่นมานั่งกรรมฐานเนี่ย ได้ยินเสียงสัตว์ป่าร้อง สงบมากๆเลยครับณที่ตรงนี้นะ มีหนำซ้ำลมเย็นสบายด้วยนะครับ มันหมดหน้าฝนไปแล้วอ่ะพี่นะ ลมก็พัดแบบกำลังเย็นสบายนะครับผม รวมๆแล้วบรรยากาศดีมาก อยากพาพี่ๆ FC มากันณจุดนี้บ้างนะครับผม โอเค เดี๋ยวรอกองไฟกองนี้เผาขยะหมดเดี๋ยวผมกลับแล้วครับเนาะยังไงคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับทุกคนใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคลิปหน้าผมจะพาไปที่ไหนก็รอติดตามชมกันนะครับทุกคนนะบ๊ายบายนะครับ